สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเล่นน้องภูมิน้องปุญค่ะ คลิปนี้พี่แขกก็จะพาเด็กๆ มาจิ้มลูกโป่งแมงมุมกันค่ะ
ขายาวเจ้าไต่หลังคาต้องเตรียมลงมาแปดขา
เราจะเริ่มที่ลูกโป่งสีแดงก่อนนะคะ
Red.
สีแดง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แมงมุมแปดขาหลังคาคือบ้านแต่ฝนพัดผ่านจะคลานออก
ลูกโป่งแตกไปหนึ่งลูก ต่อไปเราจะเอาลูกโป่งสีอะไรดีนะ
แมงมุมหลบฝนพัดหล่นลงมาสักใหญ่ไม่ช้าแมงมุมเก่งจัง
เอาสีอะไรดีคะเด็กๆ
เมื่อฝนหยุดตก
ลูกโป่งสีชมพู
แมงมุมเพื่อนรักรีบกลับขึ้นมาแมงมุมตัว
Pink.
สีชมพ
น้อยรีบไต่ขึ้นฟ้ามันหันหลังมาทำตาโตโต
ู
ลูกโป่งแตกไปลูกที่สอง ต่อไปเราจะเอาลูกโป่งสีอะไรกันดีคะเด็กๆเอาลูกโป่งสีอะไรดีนะ
แมงมุมขายาวเจ้าไต่หลังคาต้องเตรียมลงมาแปดขา หนึ่ง สอง สาม สี่
ลูกโป่งสีเขียว
หก
Green.
เจ็ด
สีเขียว
แปด แมงมุมแปดขาหลังคาคือบ้านแต่ฝนพัดผ่านจะคลานออกมาแมงมุมหลบฝนพัดหล่นลงมาสักใหญ่ไม่ช้าแมงมุมเก่งจัง เมื่อฝนหยุดตก
เหลือลูกโป่งสองลูก
ร้องทัก
เราจะเอาลูกโป่งสีอะไรกันดีคะเด็กๆเอาสีไหนดีนะ
เพื่อนรัก ขึ้นมาแมงมุมตัวน้อยรีบไต่ขึ้นฟ้ามันหันหลังมาทำตาโตโต
ลูกโป่งสีส้ม
Orange.
สีส้ม
แมงมุมขายาวเจ้าไต่หลังคาต้องเตรียมลงมาแปดขารอบตัวหนึ่ง
ว้าเหลือลูกโป่งลูกสุดท้าย
สอง สาม สี่ ห้า
ลูกโป่งสีน้ำเงิน
เจ็ด
Blue.
แปด
สีน้ำเงิน
แมงมุมแปดขาหลังคาคือบ้านแต่ฝนพัดผ่านจะคลานออกมาแมงมุมหลบฝนพัดหล่นลงมาสักใหญ่ไม่ช้าแมง
ว้าลูกโป่งแตกไปหมดแล้ว ตอนนี้พี่แขกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆไว้คลิปหน้าเรามาสนุกกันอีกนะคะ
ร้องทัก เพื่อนรักรีบกลับขึ้นมาแมงมุมตัวน้อยรีบไต่ขึ้นฟ้ามันหันหลังมาทำตาโตโต
สวัสดีค่ะ